วัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผมมื้อนี้เราพาทุกท่านมารับชมโคกหนองนา1ไร่ใจกลางเมือง ตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผม โคกหนองนาแห่งนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยครับผม สังเกตจะมีตึก บ้านช่องนะครับ โคกหนองนาแห่งนี้นะครับไร่ดวงดาว ได้รับเกียรตินะครับ เพื่อให้มาวางแผนการปลูกนะครับ โคกหนองนาแห่งนี้ เฮาปลูกอหยังแน่ ไปรับชมกันเลยครับ บริเวณด้านข้างนะครับ ที่อยู่ไกลกำแพง บ้านคนนะครับ หรือว่าตึกที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่เฮาปลูกพืชที่ ต่ำนะครับ ระดับต่ำจะเป็นข่านะครับ ด้านข้างของเฮาขวามือเฮาก็สามารถปลูกไม้ป่าที่อยู่ริมสวนได้ ริมสระได้นะครับ โคกหนองนา1ไร่ใส่ต้นกล้วยจักนอนะครับผม ไร่ดวงดาวปลูกทั้งหมด161นอครับ ถ้าเราเพิ่ม ล็อกนี้ไปถ้าที่ดินที่อื่นเป็นที่โล่งนะครับเนาะ เราก็จะประมาณ200นอพอดีครับผม การปลูกต้นกล้วยเพื่อให้เป็นพี่เลี้ยงแล้วได้เก็บผลผลิตนะครับ เก็บผลผลิตใน1ปีแล้วก็สร้างความลุ่มลื่นสร้างความร่มรื่นได้เร็วนะครับผม ก็จะมีอย่างหน้านะครับ ด้านขอบสระของเราก็จะมีตาไคร่นะครับกันดินพัง ก็มีผงชูรส เราจะปลูก ไม้นะครับไม้ป่าไม้ผล สลับนะครับเลียนแบบธรรมชาตินะครับผม อยู่นี่ก็เป็นใจกลางเมืองนะครับ เห็นไหมครับตึกประมาณ10กว่าชั้นเลยครับผม ไร่ดวงดาวได้รับเกียรติให้มาออกแบบวางแผนและปลูกนะครับ1ไร่เฮาใช้เวลาปลูก1มื้อนะครับ4คนนะครับผม กล้วยทั้งหมด161นอ เดี๋ยวเฮาพามาเบิ่งทางหน้าครับผมแล้วก็ไม้ป่าไม้ผลเฮาจะจัดไว้แบบใดนะครับ ส่วนตรงนี้ในอนาคตนะครับ เพื่อจะมีสิ่งปลูกสร้างเฮาก็เลยปลูกกล้วยนะครับคุ้มพื้นที่ไว้ ด้านหน้าตรงกลางนี้นะครับเฮาสิปล่อยโล่งนะครับผม ปล่อยโล่งเพื่อการมองอิริยาบถของพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาให้เห็นตรงกลางข้างในนี้ว่า มีหยังเกิดขึ้นสวยงามแค่ไหนนะครับเนาะ เฮาจะบ่ปลูก บดบังอิริยาบถการมองเห็นของคนทั่วไปนะครับ ครับไปชม ส่วนด้านข้างรั้ว เดี๋ยวไปชมด้านข้างรั้วนะครับ ด้านข้างรั้วของเฮาก็จะเป็นไม้ผลนะครับปลูกไว้ลักษณะขอบรั้วเพื่อจะให้ได้รับแสงครับผม ไม้ผลของเฮานะครับ จะมีอย่างละ2ต้น ใน2ต้นพืชชนิดเดียวกันนะครับเฮาจะสับกันปลูกนะครับผม จะเป็นละมุด แล้วก็ มะเดื่อ แล้วก็มะเดื่อ ซับกันไปซับกันมานะครับเขาจะบ่เลี้ยงแถวเดียวกันนะครับ เพราะว่าพืชแต่ละชนิด กับดินแต่ละหม่อง เหมาะสมไผเหมาะสมมันนะครับ ต้นหนึ่งบ่งามต้นหนึ่งก็อาจจะงามนะครับเนาะ ก็จะมีสระอยู่3หลุมคลองใส่ไก่ คลองใส่ไก่อยู่2จุดนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่ ผ่านมานี่ก็เป็น สระนะครับ สะดือสระ ด้านล่างของห้องก็จะมีตะไคร่นะครับผมตะไคร่ต้นผงชูรส นี่ก็เป็นต้นยางหน้าครับ ยางหน้าขี้เหล็ก แล้วก็ต้นแค่หน้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ผลนะครับ เพื่อปลูกใกล้ครับขอบรั้วเพื่อจะให้รับแสง ก็จะเป็นชมพู่ กล้วย ฝรั่ง หงเป๋าซื้อนะครับ และฝรั่งกิมจู เขาจะปลูกลักษณะใกล้กันกับต้นกล้วยนะครับ เพื่อให้เป็นพืชพี่เลี้ยง เวลา บ่มีเวลามาดูแลนะครับผม เดี๋ยวเขาพารับชมไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงครับ มะม่วง ฝั่งนี้จะเป็น ยางหน้าต้นจาน ต้นพะยุง ต้นฝรั่งนะครับ โดยการที่เฮาได้คุ้มฟางทั้งหมดนะครับ เพื่อกันดินพังทลายและป้องกันหญ้าในช่วงแรกครับผม มานี่เราจะเจอคลองใส่ไก่ครับ ฝั่งซ้ายตลอดแนวจะเป็นต้นกล้วยผสมผสานกับไม้ผล ริมในๆนี่นะครับ จะเป็น ต้นกล้วยผสมผสานกับไม้ป่า พอมาถึงตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยผสมผสานกับไม้ป่าครับ จะสังเกตได้ว่า วงในนะครับ ลักษณะวงในของเฮาจะบ่ปลูกอิหยังเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเฮาจะปลูกด้านสองข้างแทน เพื่อว่าการมองเห็นสวยงาม ของคนผ่านไปผ่านมาหรือว่าเจ้าของนะครับ จะได้มองสวยงามนะครับ จะเป็นซุ้มอุโมงค์นะครับ ผมสวยงามในอนาคต นี่ครับ ฝั่งนั้นเป็นด้านหน้า เราก็มาตรงกลางสระ แล้วก็มาคล้องใส่ไก่ครับผม แล้วก็เป็นสระอีกวงกลมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสระอีกจักหน่อยครับ ต้นยางนาเราจะปลูก ประมาณ8เมตรนะครับ8เมตรแล้วก็ซับกับต้นไม้ ซับกับต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ4เมตรแน่2เมตรนะแน่นะครับ เพื่อให้เป็น ป่านะครับเป็นป่าธรรมชาติเขาเลียนแบบธรรมชาติครับผมมาเบิ่งสระหน่วยอีกหน่วยหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสะดือสระ ด้านข้างรั้วของเราก็เป็นไม้ผลมะม่วงชมพู่ แล้วก็ ตะลิ่งปิง นะครับ ด้านรอบรั้วของเราเป็นไม้ผลทั้งหมด เหลืออีกนะครับเหลือเราก็จะหว่านปอเทืองคุ้มพื้นที่ทั้งหมดนะครับเพื่อบำรุงดินให้มีไนโตรเจนนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมาปลูก พืชอายุสั้น3เดือน6เดือนนะครับผม ฝากติดตามกันนะครับผม ฝากติดตามได้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ